สวัสดีครับ สมาชิกที่น่ารักทุกท่าน วันนี้แอดมินจะมาสอนวิธีการสมัครสมาชิกแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Barter Kub ขั้นตอนแรกครับ เปิดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Barter Kub ขึ้นมานะครับ จะขึ้นหน้าแรกของแอปของเรานะครับ ให้เลือกคำว่าบัญชี สังเกตมุมล่างขวานะครับ เมื่อกดแล้วจะขึ้นหน้าบัญชีของฉัน เสร็จแล้วกดสมัครสมาชิกครับ จะขึ้นมาหน้าสมัครสมาชิก ตรงนี้นะครับ ให้เรากรอกข้อมูลตามจริงเลยครับ สำคัญนะครับ ช่องแรก รหัสแนะนำ สำหรับคนที่สมัครผ่านลิงก์แนะนำ เมื่อกดลิงก์แนะนำแล้วตรงรหัสแนะนำจะขึ้นมาเองนะครับ แต่สำหรับสมาชิกที่ไม่ได้สมัครผ่านลิงก์แนะนำ ให้เรากรอกรหัสแนะนำได้เลยครับ ถ้ามีนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ปล่อยว่างได้เลยครับ ช่องต่อไปครับ กรอกข้อมูลชื่อนามสกุลนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วมาถึงหน้าเบอร์มือถือ ตรงนี้สำคัญมากครับ ท่านต้องใส่เป็นเบอร์มือถือของท่านที่ใช้ปัจจุบันนะครับ เพื่อตรงนี้ระบบจะส่งรหัส โอ ที พี ให้ท่านเพื่อยืนยันในการเข้าสู่ระบบครั้งต่อๆไปนะครับ เมื่อท่านกรอกข้อมูลเสร็จแล้ว ต่อไปจะเป็นช่องอีเมล เลขที่บัตรประชาชน ใส่ข้อมูลได้เลยครับ มาถึงช่องสุดท้าย แนบไฟล์เอกสารบัตรประชาชน ตรงนี้ให้ท่านใส่รูปบัตรประชาชนของท่านเข้าไปนะครับ เมื่อท่านกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เช็คข้อมูลให้ครบถ้วน เสร็จแล้วกดขั้นตอนถัดไปได้เลยครับ จะขึ้นมาหน้าที่อยู่ ตรงนี้ท่านต้องใส่ที่อยู่จังหวัด อำเภอ ตำบล รหัสไปรษณีย์ให้ครบถ้วนนะครับ เมื่อท่านกรอกข้อมูลเสร็จแล้ว กดขั้นตอนถัดไปครับ จะถึงหน้ายืนยันรหัส โอ ที พี ตรงนี้นะครับ ทางแอปจะส่งรหัส โอ ที พี ไปให้ตามเบอร์ที่เรากรอกสมัครตอนแรกนะครับ เมื่อได้รับรหัสแล้วนะครับ นำรหัสที่ท่านได้มาใส่นะครับ กรอกเสร็จแล้วกดยืนยันรหัส โอ ที พี ครับ เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับการสมัครสมาชิก ง่ายๆใช่ไหมล่ะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ